ออกมาสวนจ้า มาชมสระ มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแล้ว น้ำได้หลายยัง ทันเคิ่งสาอยู่ค่ะ ยังไหลจอกจอก เห็นบ่จ้ะ น้ำไหล นั่นละไหลส่ำนั่นล่ะ อากาศมันก็บ่ทันได้เป่าบ่เนาะจ้ะ คันเป่าบ่แล้วมันก็สิไหลแรงอยู่จักหน่อย ไหลจอกจอก แต่ส่ำนี้คันได้เปิดพลังงานมันก็บ่ บ่โดนเดะล่ะเนาะ อันนี้มันบ่ได้ บ่ได้ใช้พลังงานแหมจ้ะ ได้ใช้ไฟฟ้าอยู่ ถ้าใช้พลังงานก็อาจจะดีจักหน่อย เพราะว่าคันสิเอาพลังงานมาลงก็ ปัจจัยก็บ่ทันพอเนาะค่ะ ทางนี้ก็เป็นบ้าน ทางนั้นก็เป็นเล้าไก่ เล้าไก่ป่ายาง ของพ่อสมัยตะวัน แม่น้อย ไหลส่ำนี้ล่ะค่ะน้ำ จอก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 ไหลบ่แรงดอกค่ะ ไหลค่อยค่อย